นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 298 หลังจากที่ตำนานนะครับอย่างหยวนดูนั้นได้มาถึงจินถิงซานบัดนี้ ทุกคนต่างก็ได้เสนอตัวนะครับที่จะเป็นคู่ต่อสู้ ใครก็ตามที่ต้องการจะ หาเรื่องนะครับจินถิงซานหรือท้าสู้ปรมาจารย์จีเทียนเต้า พวกเขาเหล่านั้นต้องผ่านในส่วนของฟาลี่เจียนต้วนมู่ซึงหยวนเอ๋อและคนอื่นๆก่อน ผู้กล้าที่หยัดยืนนะครับ ต่อสู้กับหยวนดือนั้นล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือของจินจิงซานหยวนดูพูดออกมาอย่างมีอารมณ์ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคนรุ่นเก่ายังไงก็คงต้องถูกคนรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่สักวัน ดีดีมาก หลังจากพูดจบนะครับ พลังปราณสีดำก็ได้โผล่ออกมาจากโลงศพ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่การโจมตีแบบสัญลักษณ์ต่างๆ ในเวลานี้นั้นจู่ๆมันก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างนะครับ เขานั้นจงใจที่จะปลดปล่อยพลัง คนอื่นๆเห็นแบบนั้นนะครับ ต่างก็รู้สึกสับสนหยวนดูพยายามทำอะไรกันแน่ ในตอนนั้นเองนะครับโลงศพก็ได้ลอยลงสู่พื้นดิน เมื่อเห็นแบบนั้นเล็งลั่วนะครับ ตัวเขาก็เชื่อว่าพลังวรยุทธ์ของหยวนดูที่มีอยู่บัดนี้นั้นได้ลดถดถอยลงไปแล้ว ตัวเขาก็ได้พูดออกมา ด้วยพลังวรยุทธ์ที่เจ้ามีในตอนนี้นะข้าไม่คิดว่าเจ้าจะสามารถทำลาย ผนึกตราประทับทั้งหกของผู้อาวุโสหัวได้ แล้วเจ้าในตอนนี้จะไปสู้กับผู้อาวุโสจีเทียนเต้าได้ยังไงกัน ผู้อื่นๆนะครับ คนอื่นๆก็เห็นแบบนั้นต่างก็มองไปที่หยวนดู หรือเป็นเพราะ ว่าพลังของตัวเขาถดถอยเลย คิดที่จะมาตายที่นี่อย่างนั้นเหรอ คนอื่นๆนะครับ รู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้ยินเล่งลั่วพูดแบบนั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะประเมินคู่ต่อสู้สูงเกินไป หัววูเตาคารวะก่อนที่จะพูดเสริมข้าเป็นเพียงแค่ผู้เยาว์ที่ไร้ความสามารถเท่านั้น ข้าหัววูเตาจากสำนักหยุน และแล้วนะครับหัววูเตาเป็นผู้แรกที่เสนอตัวที่จะเป็นผู้ต่อสู้โลงศพดำได้ร่อนลงนะครับ ก่อนที่จะตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นแนวตั้งตูม ส่วนที่เป็นด้านล่างของโลงศพนะครับ บัดนี้ได้ตั้งตางานอยู่เหนือหน้าทุกคน บัดนี้ลวดลายแห่งพลังนะครับ ได้จางหายจากโลงศพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่โลงศพที่ไม่มีพลังพิเศษอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงแค่โลงศพธรรมดา ชายคนเดียวในโลงศพไม่ได้น่ากลัว หยวนดูแสดงท่าทีอย่างชัดเจนแล้วนะครับ บัดนี้นั้น หลังจากที่รูปแบบพลังหายไปจากโลงศพ ตัวเขาก็ได้พูดออกมาด้วยเสียงที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งจินจิงซาน ฮะ ข้านะฝึกฝนดาบในวิถีแห่งเต๋ามาโดยตลอด ข้าฝึกฝนดาบในวิถีแห่งเต๋ามาโดยตลอดงั้นเหรอ คนอื่นๆที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ ต่างก็สบตากันในโลกแห่งยุทธภพ ไม่ว่าจะฝึกฝนตัวเองด้วยวิธีการแบบไหนก็แล้วแต่ ท้ายที่สุดแล้วทุกคนต่างก็พบจุดจบแบบเดียวกัน โดยหลักการแล้วนะครับผู้ฝึกยุทธแต่ละแขนงมักจะมีพลังลมปราณที่แตกต่างกันไปคงจื้อพุทธลัทธิเต๋าต่างก็มีแนวคิดในการฝึกฝนที่แตกต่างกันดังนั้นจึงมีวิธีการฝึกยุทธมากมายอยู่หลายวิธีในโลกใบนี้ลัทธิเต๋านะครับเป็นลัทธิที่สามารถฝึกฝนดาบได้ยิ่งใหญ่มากที่สุด ดังนั้นผู้ฝึกยุทธหลายคนที่ชื่นชอบในดาบมักจะฝึกฝนตัวเองตามแบบของลัทธิเต๋าทั้งเจียงอาเฉียนลั่วชีซานนะครับรวมไปถึงลั่วฉางชิงศักดิ์สำนักหยุนเฉินหวนเจียหนึ่งในผู้คลั่งไคล้แห่งดาบหรือแม้แต่เล่งลั่วนะครับรวมไปถึงฟานลี่เทียนทุกๆคนต่างก็ฝึกฝนตัวเองโดยมีรากฐานมาจากลัทธิเต๋าการจะถือว่า ทุกคนมีต้นกำเนิดเดียวกันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร มีแต่การตีความเท่านั้นนะครับที่แตกต่างกันออกไปเป็นเพราะการตีความที่ไม่เหมือนกันทำให้ชาวลัทธิเต๋านั้นแยกออกเป็นสำนักมากมายหลายแขนงหลายสำนักในภายหลังบางก็ชื่นชอบในการป้องกันนะครับบางก็ถนัดในการโจมตีแน่นอนนะครับว่าต้องมีผู้ชื่นชอบในการใช้ดาบด้วยเช่นกันยวนดูนะครับถือเป็นหนึ่งในคนกลุ่มนั้นนั่นเองเฮ้อเฮ้อ เห็นทีเราคงจะต้องใช้ดาบพูดคุยกันแล้วสินะฟาลีเทียนหัวเราะออกมา ข้าคิดว่าท่านอาจจะสู้กับพวกเรา ข้าคิดว่าท่านอาจจะสู้กับพวกเราจะตัวตายไปก็ได้ภายในโลงศพนั้นนะครับได้เงียบสงบตวนหมู่เซิงได้สูดหายใจเฮือกใหญ่ตาหากจะเป็นแบบนั้นจริงเห็นที่นี่คงไม่ใช่เรื่องของข้าศิษย์น้องสี่เป็นผู้เก่งกาจในการพูดคุยมากที่สุดแล้วแต่ข้านั้นกลับไร้ความสามารถ ไหนเจ้านี่ถึงพูดว่า ไหนเจ้านี่ถึงคิดว่าการพูดคุยกันด้วยดาบนั้นเป็นการพูดคุยกันจริงๆล่ะยวนเอ๋อได้พูดออกมาข้าเองก็ไม่เก่งเรื่องต่อล้อต่อเถียงเช่นกันข้าไม่อยากเติบโตมาเป็นหญิงสาวที่พูดมากและชอบต่อล้อต่อเถียงหรอกนะเล่งลัวและฟาลี่เทียนต่างจ้องมองไปที่โลงศพนะครับทั้งคู่กำลังสงสัยว่าหยวนดูจะคิดอะไรกับเรื่องนี้ด้วยข้อเสนอของฟาลี่เทียนนะครับที่จะเสนอการต่อสู้การประลองครั้งนี้ให้เป็นการพูดคุยด้วยดาบนั่นเองเนื่องจากถ้าหากต่อสู้กันมีหวังได้ตายกันไปข้างหนึ่งแน่นอนนะครับทั้งสองฝ่ายต่างก็ต้องได้รับความเสียหายอย่างหนักเพราะว่าหยวนดูถึงแม้ว่าจะพลังลดถดถอยเขานั้นเตรียมตัวที่จะตายมาแล้ว มันคงไม่ดีแน่นะครับถ้าในส่วนของฟาลี่เทียนหรือผู้โสคนอื่นๆได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือต้องล้มหายตายจากไปด้วย ถือว่านี่เป็นทางออกที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับตอนนี้มีเพียงแค่การรอคำตอบจากหยวนดูเท่านั้นว่าเขาจะตกลงหรือเปล่ากับการพูดคุยในวิถีแห่งดาบ ฟาลี่เทียนก็พูดต่อนะครับสำหรับข้าถ้าหากพวกเราจะมีการพูดคุยกันด้วยดาบจริงๆข้าว่าหยวนเอ๋อคงทำมันได้ดีที่สุดแล้วข้าเองก็เห็นด้วยเหล่งลัวพยักหน้าก่อนจะพูดออกมาข้าเองก็เห็นด้วยโจจี้เฟิงและควางสงนะครับพูดเสริมอย่างพร้อมเพรียงกันหยวนเอ๋อรู้สึกสับสนนะครับที่ได้ฟังแบบนั้นผมเองก็ยังสับสนนะครับหยวนเอ๋อมันใช้ดาบเป็นด้วยเหรอครับ ชู และแล้วนะครับคลื่นพลังในโลงศพก็สั่นสะเทือนนะครับก่อนจะส่งเสียงแปลกๆในตอนนั้นเองพลังลมปราณอันเบาบางรอบๆนะครับโลงศพก็ได้หมุนเวียนที่รอบๆโลงศพเต็มไปด้วยใบมีดพลังงานจำนวนหนึ่งนะครับใบมีดพวกนั้นมันดูคล้ายกับเกล็ดน้ำแข็งเป็นอย่างมาก มันได้ลอยขึ้นสักพักนะครับก่อนที่จะหายไปเห็นได้ชัดว่าหยวนดูรู้สึกรำคาญตัวเขาได้ใช้น้ำเสียงอันแหบแห้งพูดออกมาเฮ้อการพูดคุยกันด้วยดาบงั้นเหรอมันไม่ใช่แค่การพูดคุยถกเถียงเท่านั้นแต่มันจะต้องสู้กันด้วยฮะฝาลีเตียนรู้สึกสับสน ท่านจะบอกให้พวกเราพูดคุยกันในระหว่างการต่อสู้ด้วยอย่างนั้นเหรอถูกแล้วคนอื่นๆผงะเล็กน้อยนะครับทุกๆคนต่างก็ตั้งท่าขึ้นมาอีกครั้งเจ้านี่กำลังทำให้ข้าเป็นบ้าหยวนดูได้พูดต่อแม้ว่าจะเป็นการต่อสู้แต่มันก็ไม่ใช่วิธีการต่อสู้เพื่อเข็นฆ่าผู้ฝึกยุทธที่ฝึกฝนตัวเองจนไปถึงขั้นเซินเติงได้นับว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญในการฝึกยุทธส่วนคนที่ฝึกฝนตัวเองไปถึงขั้นสังหรณ์อย่างรู้เป็นผู้ฝึกยุทธที่สามารถควบคุมพลังลมปราณได้อย่างเชี่ยวชาญ และนั่นแหละ <coughs> พวกเราจะต่อสู้กันด้วยวิธีแห่งดาบโดยใช้ระดับ พลังวรยุทธ์สังหรณ์อย่างรู้เท่านั้นถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็น ขั้นฟานเหยนะครับก่อนถึงขั้นเสินถึงครับขั้นฟานเหยที่เปิดประตูด่านทั้ง8อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละครับ ฟานลี่เทียนนะครับหัวเราะก่อนที่จะพูดออกมาฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วพวกเราจะใช้พลังวรยุทธ์แค่ขั้นสังหรณ์อย่างรู้โดยที่ไม่ใช้พลังอวตารรวมไปถึงอาวุธในการต่อสู้สินะถูกไหม แต่หากจะพูดตามตรงนะครับการจำกัดวรยุทธ์ในการประมือกันนั้นถือว่าเป็นการประลองที่สมเนื้อสมน้ำที่สุดแล้วนะครับมันเป็นทางออกที่ดีสำหรับสองฝ่ายเมื่อทั้งสองฝ่ายกะพลังให้เหลือในระดับเดียวกันเราก็จะได้เห็นทักษะนั้นๆของแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับผู้ที่จะได้รับชัยชนะไปคือคนที่มีทักษะในด้านนั้นๆเหนือกว่าเท่านั้นจึงจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการ ดวลที่ถือได้เลยว่าเป็นการยุติธรรมมากที่สุดหากตัวเขานะครับหยวนดูที่เราไม่รู้ว่าตอนนี้พลังเขาอยู่ระดับไหนแต่ตัวเขาเป็นถึงผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว8กีบนะครับลองคิดดูว่ามาต่อสู้กับในส่วนของหยวนเอ๋อหรือฟานสงรวมไปถึงต้วนมู่เซิงยังไงเขาก็ต้องได้เปรียบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่ตัวเขาลดพลังลงมาเหลือแค่ระดับฟานเหยโดยให้หยวนเอ๋อหรือคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับลดพลังตามลงมาอยู่ในขั้นฟานเหยแล้วปะทะกันมันเป็นการต่อสู้ที่ยุติธรรมที่สุด หลังจากที่หาข้อสรุปได้นะครับในที่สุดหยวนดูก็ได้พลิกโลงศพ ของตัวเองกลับในตอนนี้นะครับมันได้นอนราบลงกับพื้นที่ปลายอีกด้านหนึ่งของโลงศพดำนะครับกำลังลอยขึ้นมามันกำลังตั้งสูงเพื่อเผชิญหน้ากับทุกคนนั่นเองมีตัวหนังสือนะครับที่อยู่ด้านบนโลงศพดูเหมือนว่ามันจะเป็นตัวหนังสือที่มีคำผสมผสานระหว่างตัวหนังสือจากคำสั่งราชวงศ์และ การที่จะมองไปตรงนั้นนะครับทำให้ทุกคนรู้สึกไม่มั่นคง พวกเราจะใช้วิธีประลองด้วยดาบตัดสินผู้แพ้ชนะ เริ่มได้เสียงของหยวนดูดังก้องไปทั่วทั้งศาลาจินจิงซาน หัววูเต๋าได้โบกมือนะครับให้ผู้ที่อยู่ด้านหลัง รุ่นเยาว์อย่างพวกเจ้านะไม่ต้องเข้าร่วมหรอก ใช้โอกาสนี้เพื่อเฝ้ามองและเรียนรู้จะดีกว่า คนอื่นๆนะครับที่ได้ยินแบบนั้นต่างก็คารวะให้เราผู้อาวุโส ในส่วนของหยวนเอ๋อแล้วก็ตวนมูเซิงรวมไปถึงฟานสงคนอื่นๆนะครับถอยหลังกลับไปฝานลี่เทียนและลิงลั่วต่างก็สบตากันสองคนที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดในจินถิงซานหากไม่นับปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายตอนนี้นั้นกำลังจะออกโรงโชว์ทักษะให้เด็กรุ่นหลังได้ดูแล้วข้าจะไปก่อนเอง เล่งลั่วพูดก่อนที่จะก้าวออกมา เมื่อเข้าไปใกล้นะครับบัดนี้ใบดาบพลังงานนะครับที่มีรูปร่างคล้ายน้ำแข็งก็ได้ปรากฏขึ้นรอบๆโลงศพอีกครั้งใบมีดพลังงานได้ปรากฏตัวออกมานะครับมันดูไม่สม่ำเสมอและดูแปลกตาการต่อสู้ด้วยวิถีแห่งดาบดั้งเดิมนั้นจะใช้พลังควบแน่นจนกลายเป็นดาบขึ้นมาหรือก็คือการใช้ปราณดาบนั่นเองนะครับ ผู้ฝึกยุทธขั้นฟานเฮยนั้นจะสามารถสร้างดาบพลังงานออกมาได้แค่2เล่มเท่านั้นทันทีที่เล่งลั่วพูดจบดาบพลังงานทั้งสอง ในเวลานี้นะครับก็ได้จางหายไป เล่งลั่วยกมือขวาก่อนจะพูดขึ้นนะครับและชูดาบของตัวเองไปบนฟ้า คุณภาพนะยังไงก็อยู่เหนือปริมาณใบมีดพลังงานนะครับได้ปรากฏที่ฝ่ามือของเขามันนั้นทั้งดูหนาและใหญ่กว่าใบมีดพลังงานทั่วไป แต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังอยู่ในระดับขั้นฟานเฮยอยู่ดี หัวอูเต๋าที่เห็นแบบนั้นเขาได้พูดออกมานี่คือการต่อสู้กันด้วยวิธีแห่งดาบมาดูกันว่ารอบนี้ใครกันแน่จะเป็นฝ่ายชนะไป ในวินาทีถัดมานะครับใบมีดพลังงานจากโลงศพเองก็ได้ถูกยิงออกไปดาบพลังงานของเล่งลั่วนะครับได้พุ่งออกไปโจมตีเชกเช่นเดียวกันในตอนนั้นเองนะครับทุกคนต่างก็เห็นความแตกต่างดีเนื่องจากรูปทรงที่บิดเบี้ยวผิดปกตินะครับมันทำให้ใบมีดพลังงานที่พุ่งออกไปนั้นเปลี่ยนวิถีกลางอากาศใบมีดทั้งหมดนะครับได้เร็งไปที่เร่งลั่วโลงศพได้พลิกกลับขึ้นมานะครับแม้ว่า วรยุทธ์ของยวนดูนะครับจะปรับให้อยู่ที่ขั้นฟานเฮยในตอนนี้ แต่ถึงแบบนั้นเขาก็สามารถหลบการโจมตีได้อย่างง่ายดายเล็งลั่วนะครับเคลื่อนไหวรวดเร็วและหลบใบมีดพลังงานของยวนดูได้เช่นกันพุฟแต่ในการโจมตีของใบมีดพลังงานเล่มที่2ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหลบนะครับมันได้เปลี่ยนวิถีของมันนะครับก่อนจะพุ่งถึงตัวเร่งรั่ว เล่งรั่วนะครับได้ยกมือขึ้นมานะครับด้วยความแปลกใจตัวเขาใช้นิ้วนะครับ และใช้ตัวเขาใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับจับใบมีดพลังงานเอาไว้ใบมีดพลังงานนั้นได้หายไปในตอนนั้นนะครับทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบงันทุกๆคนต่างงุนงงนะครับไม่รู้ว่าฝ่ายไหนกันแน่เป็นฝ่ายชนะทุกๆคนต่างก็จ้องมองไปที่โลงศพสีดำ ไม่มีการต่อสู้ที่เคลื่อนไหวนะครับเกินความจำเป็นเลยไม่มีพลังอันมหาศาลของพลังลมปราณและไม่มีเล่ห์เหลี่ยมในการต่อสู้มีเพียงการต่อสู้กันด้วยดัชนีวิถีแห่งดาบเท่านั้นข้าแพ้แล้วเล่งลัวได้ทำการจั่วอี้นะครับคารวะไปที่คู่ต่อสู้ตัวเขาไม่ต้องการที่จะอธิบายอะไรออกมาทุกๆคนนะครับเห็นได้ทันทีว่าเล่งลั่วดูประมาท ไม่ว่าจะเป็นความประมาทหรือความประมาทนะครับดูเหมือนว่าเล่งลั่วอาจจะประมาทคู่ต่อสู้เกินไปจนทำให้ตัวเขานั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป เมื่อเล่งลั่วจับใบมีดพลังงานด้วยนิ้วของเขานะครับตัวเขานั้นประเมินคู่ต่อสู้มาอย่างจริงจังอย่างมากนะครับตัวของเล่งลั่วสามารถรับการโจมตีได้อีกเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นถ้าหากผลลัพธ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไปยังไงซะตัวเขาก็คงพ่ายแพ้อยู่ดีอ๋อมันก็เลยเลือกที่จะหยุดตั้งแต่การต่อสู้ในกระบวนท่าแรกนั่นเองในเมื่อไม่มีใครอธิบายนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผู้อาวุโสอย่างฮั่ววูเต๋าก็ต้องรับหน้าที่ ผู้อาวุโสเล่งลั่วนั้นฮั่ววูเต๋าก็ได้พูดออกมาผู้อาวุโสเล่งลั่วนั้นได้ใช้นิ้วของตัวเองหยุดยั้งพลังใบมีดดาบได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่น่าเสียดายนี่ถ้าหากเป็นการต่อสู้ นี่ถ้าหากเป็นการต่อสู้ระหว่างผู้ฝึกยุทธขั้นฟานไฮจริงใบมีดพลังงานนั้นคงจะเฉือนทะลุนิ้วของผู้อาวุโสเล่งลั่วไปแล้วทุกคนต่างก็พยักหน้าเป็นไปตามคาดพลังดาบที่ถูกใช้ออกมาโดยอัจฉริยะผู้ใช้ดาบแห่งตำนานของเมืองหลวงทางตอนเหนือเป็นอะไรที่แข็งแกร่งใบมีดพลังงาน ที่ใช้นั้น มันดูผิดแปลกและยากที่จะคาดเดาข้ารู้สึกประทับใจจริงๆเล่งลัวได้ถอยออกมานะครับหลังจากพูดเสร็จฟานลี่เทียนเป็นคนต่อไปนะครับที่ก้าวไปข้างหน้าตัวเขาได้หยิบเหล้าก่อนที่จะโยนมันไปให้ฟานสงรับไว้ซะฟานสงรู้สึกไม่พอใจนะครับ ตัวเขานั้นรีบโยนอาวุธของตัวเองทิ้งเพื่อรับขวดเหล้าของตาแกฟานลี่เทียนเฮ้เฮ้เฮ้ ข้านะไม่ใช่เล่งลั่วนะโว้ยเจ้านั่นนะแม้จะมีฝีมือแต่ถึงแบบไรแต่ถึงยังไงก็ตามเจ้าหมอนั่นนะมันก็เป็นคนที่ไร้ประสบการณ์เล่งลั่วยังคงนิ่งเงียบนะครับหลังจากตัวเองได้พ่ายแพ้ ยังไงซะมันก็คือความพ่ายแพ้อยู่ดี